พี่น้องถามมาครับมีรถรุ่นใหญ่บอนะครับมื้อนี้มารีวิวรถรุ่นใหญ่นะครับให้กับพี่น้องเลยเบิ่งกันนะครับตรงตรงแต่รุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม แปดห้า มีนะครับหรือว่าจะเป็น New Holland ที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ เอาคันนี้ก่อนนะครับ New Holland ที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ ปี หกสอง นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ แปดห้า บิ้วเก็บสีเก็บสภาพนะครับตัวนี้อยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สปป.ลาวนะครับสปป.ลาวพี่น้องทางฝั่งขวานะครับจัดส่งให้ได้แต่ว่าเสียค่าขามเพิ่มห้าเจ็ดศูนย์สองนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับคันนี้ลดให้พิเศษเลยเอาไปที่ สองแสนอ่า สามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า มีคันหนึ่ง สี่แสนห้าครับบ่มีหางเด้อคันนี้ สี่แสนหก ครับนี่ตัวนี้ได้ยางใหม่นะครับรถสวยปีหกสามนะครับหรือว่าจะเป็นพวกรุ่น L นะครับนี่เก็บเป็นโฉมหาสองสองแปดก็มีเดี๋ยวไปเบิ้งรุ่นใหญ่อีกครับนี่กำลังมาอีกคันหนึ่งครับรุ่นใหญ่นะครับเจ็ดสิบห้าแรงนะครับเจ็ดสิบห้าแรงโซลิดนะครับเจ็ดสิบห้าแรงโซลิดนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอราคานะครับประมาณห้าแสนกว่าๆครับเช็คให้พร้อมนะครับห้าแสนนิดๆเช็คให้พร้อมนะครับเมื่อนี้เอาเป็นรุ่นใหญ่สายดำดันนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเอาไปที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับหาไปเบิ้งอีกคันหนึ่งหรือว่าจะเป็นโซลิดครับคันนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันนะครับโซลิดห้าสิบแรงนะครับตัวนี้ก็สวยๆครับรถใช้งานปีเดียวนะครับตัวนี้เอาไปที่ห้าแสนกลางๆนะครับห้าแสนกลางๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับยันมาเจ็ดสิบสองแรงนะครับยันมาเจ็ดสิบสองแรงนะครับคันนี้เอาไปที่ราคานะครับสี่แสนสองครับสี่แสนสองนะครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับหรือเขามาเบิ้งรถได้เด้อร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับไปมาบ่ถึกนะครับจับ จี พี เอส นะครับพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์ได้เลยนะครับสนใจพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสอบถามเขามาได้นะครับจะผ่อนได้แต่เฉพาะรถของยันมานะครับของโซลิดนี่สองคันนี่ผ่อนได้นะครับตัวนี้จะว่างดาวอยู่แสนแสนห้าครับว่างดาวอยู่แสนห้านะครับตรงงวดตรงไปเลยหกปีเจ็ดปีตรงได้นะครับตรงงวดเป็นรายปีนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับเด้อ